สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของบอลอีกแล้วนะครับ ทุกคนหลายคนแบบเรียกร้องกันเข้ามา <laughs> หลายคนอีกแล้ว ให้บอลแชร์วิธีการนะครับแบบเตรียมตัวสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์ของสาขาสังคมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เป็นการสัมภาษณ์แบบออนไลน์นะเพราะว่าไม่สามารถเดินทางไปสัมภาษณ์ที่คณะได้เนื่องจากโคโรนาโควิดนั่นเองนะครับทุกคนอันดับแรกที่มันจะเตรียมเลยในสัมออนไลน์ คือมันจะมีการ share screen หรือว่ามีการส่งลิงก์ port ของเราเนี่ยให้อาจารย์ดู แต่เพื่อความปังมันจะปริ้นออกมาแบบนี้ด้วยทุกคนปริ้นออกมาเลยว่าแต่ละงานแต่ละหน้าเราทำอะไรตั้งแต่หน้าปกจนไปถึงแบบหน้าสุดท้ายเลยนะครับ สมมุติว่าเออนี่นะครับผมมีกิจกรรมอันนี้นะครับอะไรแบบนี้เราก็จะได้โชว์ให้เลยเดี๋ยวเราไปดูทุกคนเอาจริงๆบอลจะถ่ายไปจนถึงวันที่สัมภาษณ์วันที่ประกาศผลเลยว่าจะติดหรือเปล่าวันนี้วันที่ 11 นะบอลสัมภาษณ์วันที่ 12 แล้วก็ประกาศผลวันที่ 15 ดังนั้นเดี๋ยวเรามาอยู่กันไปยาวๆจนถึงวันที่ 15 เลยแต่ช่วงนี้บอลขอพักผ่อนหย่อนใจก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอลจะเตรียมตัวยังไงนะครับ
8 hours later.
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7โมงจะ20แล้วนะครับ ซึ่งบอลมีเข้าเช็คชื่อสัมภาษณ์นี่ประมาณ8โมงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้บอลขอไปทำอาหารกินแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อดวงเราต้องใช้คำว่ากินหมูนะครับ เรื่องมันจะได้หมูหมูนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวบอลขอประหยัดขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเรามาเจอกันเดี๋ยวมันจะไปดูห้องดูอะไรเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ ทุกคนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้บอลก็ได้มาเตรียมที่ สัมภาษณ์แล้วเราสัมภาษณ์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบอลจะใช้หูฟังแล้วก็สัมภาษณ์ผ่านแอป Zoom นะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูบรรยากาศการสัมภาษณ์แต่8โมงเนี่ยบอลต้องเข้าสัมภาษณ์ไม่ใช่ต้องเข้ารายงานตัวแล้วนะครับ ทุกคน8โมงถึง9โมงเดี๋ยวยังไงเรามารอดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับมันก็ยังไม่สัมภาษณ์ <laughs> แต่ว่ามันหนาวมากทุกคนตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 14 องศา แล้วก็รอสัมภาษณ์นะครับ ตอนนี้เขากำลังเช็คชื่อกันอยู่แต่ว่า มันยังไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็จะ9โมงแล้ว8โมงครึ่งแล้ว มันก็ต้องนอนรอนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลก็กำลังจะเริ่มสัมภาษณ์คิวที่ 1 ไปแล้ว ซึ่งบอลเป็นคิวที่ 5 นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มสัมภาษณ์แล้วทุกคนตื่นเต้นนะ
1 hour later.
เค้กกลับจนได้ไอ้สัตว์ ดื้อตั้งนาน โอเคครับทุกคนตอนนี้บอลเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบอลสัมภาษณ์เสร็จแล้วบอลสัมภาษณ์คิวที่ 5 ก็จะเสร็จเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เช้าเช้าๆหนาวมากทุกคนเอาจริง เออแล้วทีนี้ทุกคนเดี๋ยวบอลจะรอฟังผลไปพร้อม ๆ กันวันที่ 15 เดี๋ยวมันจะมาอัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปนี้แหละเออยังไงเดี๋ยวเราลุ้นพร้อมกันนะทุกคนคำถามเป็นคำถามทั่วไปเลยทุกคนเดี๋ยวบอลจะทำคลิปแยกเมื่อบอลติดแล้ว ถ้าเกิดไม่ติดบอลก็จะไม่ทำคลิปโอเคไหมเออ นี่คือคำบนบานของบอลนะครับอุ้ยหนาวมาก ไปแล้วทุกคน
2 days later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่มขประกาศออกมาว่า เห็นไหม เออ นั่นแหละจะประกาศ6โมงทุกคน ซึ่งบอลก็ตื่นเต้นมาก แล้ว6โมงก็มาถึงจริงๆตอนนี้ไม่ได้ถ่าย6โมงจริงๆบอลรู้ผลไปแล้ว แต่ว่าบอลลืมถ่ายดีใจมาก เดี๋ยวน่าจะมีคลิปเล็ก ๆ ของเพื่อนที่แอบถ่ายไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ ทุกคนคือผลประกาศออกมาแล้ว เห็นเลยไหมเขียวๆบอลติดแล้วทุกคนวันนี้เป็นครูสังคมมขแล้ว ทุกคนต้องดีใจทุกคน congratulations to me โอเค โอเค นะครับ พูดถูกไม่ถูกช่างมันแต่ตอนนี้ดีใจมาก เดี๋ยวมันจะทำคลิปรีวิวคำสัมภาษณ์อะไรต่างๆ นานาให้ทุกคนนะครับ โอ้ยทุกคนมันดีใจมาก มันปลื้มปิ่มสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันเป็นแบบ ผลตอบแทนให้เราได้อะทุกคน จริง ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้บอลแบบมาแบบสั้นๆ แบบให้รู้ว่าเอ้ยการเตรียมตัวต่างๆ เราเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับสำหรับน้องๆม.5 ที่กำลังจะขึ้นมาม.6 แล้วก็เก็บผลงาน ซึ่งปีนี้มันเก็บผลงานยากมากบอกเลยเก็บผลงานยากยากจัดๆเลยแหละ แล้วก็เอาบุญเก่าที่เรามีเพราะว่ามันติดโควิดเนาะแล้วก็ เอามาใช้ในครั้งนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บอลไปแล้วสู้ๆนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย